สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของ ชาววันเสาร์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ ก็อย่าได้คิดมาก ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้2ถ้วย The Death 5ไม้เท้า เด็กถือถ้วย 8ถ้วย 3ไม้เท้า 4ดาบ 4ไม้เท้า 6เหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ Judgment นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะได้2ถ้วยเลยนะคะ ส่งผลดีกับคนโสดนะ คนโสดที่ไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายเหงาใจมานานนะคะ อยากจะมีคนรู้ใจเข้าใจสักที ในช่วงเดือนนี้มีสิ่งดีๆเข้ามานะ มีคนดีๆ โอกาสดีๆ หรือไม่ก็อาจจะพบเจอคู่แท้ที่ดีเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่2ถ้วยคือ soulmate นะคะ เนื้อคู่แท้นะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ บางคนอาจจะพบเจอคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือไม่ก็คนทางไกลไปเลยก็ได้นะคะ ส่วนคนคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว บอกได้เลยว่าคนที่คุยกันอยู่เนี้ย หรือว่าคนที่เป็นคู่อยู่เนี้ยคือคนที่ใช่ถูกใจแล้วก็เป็นคน ที่เป็นคู่ของคุณนะคะ มองว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นคู่แท้ของคุณนะ ต่อให้มีปัญหาอะไรยังไงก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ที่ดีในไพ่ใบแรกนะ แต่อุปสรรคปัญหาของคุณมีไหม บอกได้เลยว่ามี เพราะว่าได้ไพ่ The Death บางคนอาจจะรักๆเลิกๆ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป 3 วันดี 4 วันไข้ ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ในหลายคนอาจจะรอคอยการเคลียร์ปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรคาราคาซังยืดเยื้อกันมานาน ต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ในขณะนี้อาจจะรอเคลียร์ปัญหากันอยู่ก็ได้นะ รอปรับความเข้าใจ บางคนอาจจะมีทั้งรัก บางคนอาจจะมีทั้งคนรักเก่าแล้วก็คนรักใหม่เข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะคุณคิดว่าความรักของคุณจะราบรื่นสดใส แต่ภาพไพ่ตรงกันข้ามนะ คล้ายๆว่าคุณและคนรักมักจะมีปัญหากันบ่อยๆนะคะ มีความวุ่นวายหรือว่าทัศนคติคำพูด หรือว่าความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันก็ได้ หรือบางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะคะ เพราะว่าภาพไพ่ลักษณะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยยอมกันน่ะ เหมือนกับคุณกับคนรักก็ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ แล้วบางคนอาจจะมีปัญหาไปก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งละหองละแหงนะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทั้งที่ความคิดของคุณน่ะอยากให้ความรักสดใส อยากมีจิตใจที่เบิกบานนะ แต่ไพ่ใบนี้ ยังไม่สุขสำราญนะคะ เหมือนกับว่ายังมีปัญหาอยู่นะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า สิ่งที่ผ่านมาหรือว่าดีที่ผ่านมาเป็นยังไง มองว่าคุณและคนรักก็รักกันดีนะ แต่ในบางครั้งบางทีเหมือนกับว่าคุณและคนรักห่างเหินกันนะคะ บางคนอาจจะหมางเมินใส่กัน หรือไม่ก็นิ่งเงียบใส่กันนะคะ ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ ในบางครั้งคุณอาจจะใช้คำพูดที่แรงเกินไป หรือคนรักของคุณอาจจะใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจคุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า เศร้าๆใจในบางครั้งนะ แล้วก็เหมือนกับว่าความรักห่างๆกันนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่สำหรับสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่นี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นเช่นไร ต้องการให้คนรักกลับมา หรือว่าให้ความรักกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ไพ่ตรงกันข้ามเหมือนกับว่าถ้าไม่คุณก็คนรักอาจจะหันหลังให้กัน มีเรื่องน้อยอกน้อยใจหรือว่าขัดใจกันนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าหันหลังให้กันน่ะ เหมือนอีกคนอาจจะ อยู่ห่างๆไปหรือไม่ก็เงียบห่างหายไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุยกันอยู่อ่ะ ในช่วงนี้ เหมือนกับว่าคนรักคุณอาจจะเงียบไปไม่ติดต่อนะคะ คุณก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น พอถามไถ่ทีไรก็บอกไม่ว่าง หรือไม่ก็อาจจะงานยุ่งงานยุ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณทำให้เขารำคาญใจนะในช่วงนี้นะคะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะ คุณก็เลยน้อยอกน้อยใจเสียใจนะคะ คิดว่าคนรักของคุณอาจจะไม่รักคุณหรือว่าไม่สนใจคุณแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาไปอย่างที่บอกนะ แล้วก็ต้องการรอคอยที่จะเคลียร์กันนะคะ เพราะว่าอนาคตมองว่ายังต้องรอไปก่อนนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ามีการรอคอยอะหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจร่วมกันระหว่างคุณแล้วก็คนรัก เพราะว่ามีการรอคอยบางคนคนรักอาจจะอยู่ห่างไกล เพราะว่าเรือยังมาไม่ถึงฝั่งนะคะ ยังอยู่กลางทะเลอยู่เลยอะเหมือนกับว่าอยู่กลางแม่น้ำยังมาไม่ถึงฝั่ง อย่างนั้นคุณก็ต้องรอไปก่อนนะ เพราะว่าอนาคตยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าการรอคอยคุณนั้นสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ หรือถ้าคนโสดถ้ารอคอยคนที่ใช่ถูกใจยังไงมาแน่นอนนะคะ เดือนนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าคนรักของคุณจะเงียบหายไปแล้วก็ไม่ติดต่อ หรือไม่ก็อาจจะสูญเสียคนรักไปนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเงียบมากเลยอ่ะ คุณก็เลยใจหายนะ กลัวว่าเขาจะไม่กลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคนรักของคุณไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ มีแต่คุณมากกว่านะที่สนใจเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เหมือนกับว่าเขามองข้ามความสำคัญหรือว่ามองข้ามความรู้สึกของคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเสียใจนะ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้วางแผนว่า ความรักของคุณจะ มีสิ่งดีๆหรือว่าบางคนอาจจะวางแผนเอาไว้แต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าคนรักของคุณจะห่วงใยคุณเหมือนอย่างที่คุณห่วงใยเขาหรือว่าคาดหวังว่าคนรักของคุณจะรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขานะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับมองว่าให้คุณรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะ การรอคอยนะ แล้วก็ให้โอกาสให้อภัยกันนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ ยังต้องรอไปก่อน เหมือนกับว่าเขาก็ รอดูคุณอยู่ก็ได้นะและคุณก็ให้โอกาสเขานะคะแต่มองว่ายังไงก็กลับมาแน่นอนเพราะว่าคุณและเขาคนนั้นคือคู่กันนะถ้าบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ ยังไงก็กลับมา ส่วนคนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นคู่ที่เคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ และไพ่แนะนำ ของคุณนะบางคนคิดมากเห็นไหมคิดว่าคนรักอาจจะจากไปไม่รักคุณแล้วแล้วคุณก็มีความเสียใจ จมปักอยู่กับอดีตความผิดหวัง ไม่ยอมรับหรือว่าเปิดโอกาสใหม่ๆได้แต่รอแล้วรออีกนะคะเพราะว่ามีการรอคอยไพ่แนะนำของคุณน่ะ แต่บอกได้เลยว่าการรอคอยของคุณประสบความสำเร็จยังไงก็แนะนำว่าให้คุณรู้จักให้ขอบเขต กับคนรักบ้างเพราะว่าคนเราถ้ารักกันก็ต้องรู้จักให้ขอบเขตซึ่งกันและกันนะคะ รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพความคิดและการตัดสินใจของกันและกันนะคะรับรองได้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะแล้วก็บางคนอาจจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จจากคนรักก็ได้บางคนอาจจะมีความโชคดีได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้แล้วก็อาจจะได้รับของขวัญของฝากหรือว่าเงินทองจากคนรักนะคะเพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการเงินการทองโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะของขวัญของฝากจากคนรักก็ได้หรือไม่ก็อาจจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้คนรักของคุณอาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะ และบางคนถ้าไม่มีปัญหาอะไรมีโอกาสได้แต่งงาน เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับเวดดิ้งคือการแต่งงานนะคะพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกบางคนอาจจะอยู่เป็นครอบครัวแล้วก็ได้นะคะยังไงก็กลับมาแล้วก็มีโอกาสที่ดีสำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยกันอยู่คนนี้แหละคือคู่แท้ของคุณแน่นอนนะคะ แต่เนี้ยจะจับไพ่เพิ่มเติมนะสรุปแล้วอะ ความรักของคนหลายๆคนจะเป็นอย่างไรเพราะว่าไพ่ของคุณโดยรวมน่ะ ถือว่าไพ่ใบแรกของคุณค่อนข้างดีนะคนนี้คือโซเมทของคุณแต่เพียงแค่ว่าสำหรับคนที่มีปัญหากันไปหรือว่าหันหลังกันไป ขอให้รอไปก่อนนะคะให้อดทนแล้วก็ให้โอกาสให้เวลาแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแต่จะจับไพ่เพิ่มเติมนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สำหรับคนหลายๆคนและคนโสด ว่าจะมีโอกาสพบเจอลักษณะแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ ดูซิขอไพ่ใบสรุปดีๆนะ หรือไม่ก็ไพ่แนะนำดีๆนะคะ ขอให้มีไพ่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ได้ สองถ้วยอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ ได้2ใบเลย แสดงว่าคู่แท้มาแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ Tower ขอให้พยายามใจเย็นๆสำหรับ คนหลายๆคนที่ค่อนข้างใจร้อนหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะคะ แล้วก็ได้2ดาบแน่นอนจะมีการตัดสินใจร่วมกัน แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารการกลับมาของคนรักนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ2ดาบขึ้นน่ะ จะมีการติดต่อกลับมา การพูดกันคุยการเจรจาต่อรอง หรือว่าการตกลง การตัดสินใจร่วมกัน จะมีข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าแนะนำว่าคุณน่ะใจเย็นๆ เพราะว่าได้ Tower นะ ในหลายคนอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ หุนหันพลันแล่น ก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาได้ มองว่าในเดือนนี้มีการเคลียร์กันได้อย่างลงตัวนะคะ ความรักของคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะ แล้วก็2ถ้วยขึ้นน่ะ ถึง2ใบเลยอ่ะ ไพ่ soulmate ขึ้นน่ะ 2ใบเนี่ย คือคู่แท้ ยังไงก็ไม่พ้นกันแน่นอนนะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็ไปไหนไม่พ้นนะคะ ยังวนเวียนเหมือนเดิม แล้วก็มีความโชคดีสำหรับคนโสดอย่างแท้จริงนะ เดือนนี้นะคะ เปิดอกเปิดใจให้โอกาสให้กับตัวเองนะคะ อย่ามัวแต่จมปักอยู่กับอดีตหรือว่าความผิดหวังนะ คุณยังมีความหวัง แล้วก็ยังมีโอกาสในการรอคอยนะคะ การรอคอยคุ้มค่าอย่างแน่นอนประสบความสำเร็จ แต่นี้มาดูซิว่าไพ่แนะนำนางฟ้าจะบอกอะไรนะคะ เห็นไหมไพ่ใบนี้ ในหลายคน มีการวางแผนในการแต่งงาน มีอนาคตร่วมกัน มีความคิดความสร้างสรรค์ในอนาคตเกิดขึ้น เหมือนคนสองคนยืนคู่กันนะคะ มีการวางแผนในอนาคตนะคะ มีความคิดมีความสร้างสรรค์ทางด้านการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะ แล้วก็ไพ่ soulmate ขึ้นอีกใบนะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่นะ ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้สำหรับบางคนถ้ามีปัญหากันไปอย่างที่บอก ขอให้คุณรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีความผิดพลาดนะคะ แต่ถ้ามีการผิดพลาด หรือว่าสามารถให้อภัยได้ก็ขอให้อภัยกันนะ แล้วจะมีความปรารถนาดีเกิดขึ้นระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ รู้จักการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย แล้วก็ขอให้ใส่ใจแล้วก็มีความปรารถนาดีให้กัน พยายามเอาอกเอาใจกันนะคะ หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็เหมือนกับว่าต้องพยายามที่จะปรับความเข้าใจ แล้วก็ให้โอกาสกันนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะสำหรับในหลายๆคนนะคะ ถือว่าเนี่ยคือโอกาสของคุณแล้วนะที่คุณจะไขว่คว้านะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ